สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน โอ๊ย เสื้อข่อยคือเปื้อนแท้พี่น้อง ข่อยหยิบเสื้อผิด กำลังสิไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดคอนดอกให้ลูกสาวนะคะ เฮ็ดแล้วอีแม่ก็สิไปหลั่นล้า ย่างให้หมาเหยียบฮอย เพราะว่าช่วงนี้คิวยุ่งพี่น้อง ก็เลยบ่รับงานละครเนาะ กะสิไปย่างให้หมาเหยียบฮอยล่ะคิวข่อยพี่น้อง ก็เลยลูกว่าสิกินคอนดอก ก็เลยสิไปซื้อให้ลูกเนาะ กะข่อยก็บ่แม่นมามีที่ดีปานใดดอก แต่ว่าลูกข่อยมาที่หนึ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ อันกับลูกข่อย ข่อยก็ฮ้ายเป็นธรรมดาล่ะ จกตากันบ้างนะคะ กับลูกข่อยนะคะ แต่ข่อยก็บ่เคยพูดว่า รักเต้าที่สุด เต้าคือดวงใจ บ่ได้ว่าจักเทื่อเด้อ มีแต่ โอ้ย ลูกอีเศรษฐี จะแม่นโพดนะคะ ไม่ได้บอกว่า รักเต้าที่สุด มาเอากำลังใจจากเต้า บ่ได้ว่าจักเทื่อ มีแต่ลูกกูมันคือกู ว่าซั่น แต่ผู้ลางคนนั่น ส่องเต้าคือดวงใจ เต้าคือที่สุด มารับกำลังใจนู่นนั่นนี่ แหม ฉันเห็นกลับจากอัน ไปทำคลิปหยังเกาะ ไปอันกลับมาแต่อันพัทยา เห็นแต่รวยปุด ไปนำผู้ชายออดหลอด ฮอดไสล่ะ เฮ้ย มื้อนี้วันลอยกระทง คือบ่พาลูกเฮ็ดกิจกรรมอยู่เฮือนพู้น อันถ้าเป็นอันอยู่นำผัวเก่า ผัวเก่าฮอดวางโครงการเด้พี่น้องว่า ข่อยสิเซา ข่อยสิเซาไปลำ ข่อยสิอยู่บ้านเลี้ยงลูกเด้ ผัวว่า ผัวคิดฮอดลูกเป็นอันดับแรกเด้ แต่พอฮอดอันคุณเมียผู้อันหาแสงนำลูกนำเบบีกะ ว้าย แล่นนำผู้ชายแล้วอันดับแรก เขาไปเล่นลิเกกะแล่นนำเขา ถ้าว่านั่งอยู่ชายหาดคนบักหลายกะนั่งตักพู้นนะ ยิ่งกว่าสิสิงร่าง สร้างบ่ย้านเขาขี้เดียดด้วย <laughs> คือว่าล่ะเนาะ คู่ไผคู่มันพี่น้องจ๋า แต่บางเทื่อมันกะ ความเว้านั่นคือจั่งว่าปัดโธ่นี่นะ ความเว้านั่นฮักลูกหลาย บัดยามมีเวลาสำคัญ เทศกาลสำคัญ คือบ่พาลูกทำกิจการขายของอยู่เฮือน คือบ่พาลูกทำกิจกรรมขายของอยู่เฮือนเถาะ คือบ่พาลูกแต่งชุดไทย บ้านก็มีสระว่ายน้ำ บ่ต้องไปไสก็ได้ พาลูกแต่งชุดไทยน่ารักน่ารักตะมุตะมิ เฮ็ดคลิปไลฟ์สดขายของเขาไปติ หรือย่านขายแข่งบ่ได้กับเขาบ่ เขาไลฟ์สดมื้อนี้ ว้ายเนาะ มันจะมึงจอบเขาดีเนาะ เอ้า ข้อยก็จอบบ่คือจอบหั่นล่ะ อย่าว่าจอบเถาะ มันก็คือว่าความจริงเนาะ แทนที่ว่า ทำกิจกรรมของเรานะคะ วันนี้กับครอบครัวนะคะ พาลูกลอยกระทงค่ะ ว่าซั่น หรือพาลูกขี่ไปชมนกชมไม้ชมสวนก็ได้ตั๊ว จัดลูกแต่งชุดไทยน่ารักน่ารัก จัดกิจกรรมขายของ ว่าไปตั๊ว อุ๊ย จะแม่นบ่ฉลาด แล่นตายแต่นำหาง <laughs> ติดเหลืองซะเนาะคลิปนี้ก็ได้ ไปเฝ้าเขาอยู่ว่าซั่น ย้านแต่เขาว่าบ่ฮักกัน เนาะ ย้านแต่คนบ่ฮู้ว่าฮักกัน โพดโพบักโมบักแตง เว้าพื้นเขาเป็นคักเนาะเลยา เอ้า แต่ข้อยเห็นเนาะ ข้อยมีตาเนาะ บ่ดอก ถ้าบ่เว้าคักเว้าแน่ ถ้าบ่แสดงออกว่าฮักคักแน่ เขาก็บ่ว่าดอกว่า แต่อันนี้ บัดยามนั้น บัดยามมีดราม่ามาแน่จักหน่อยเด้อบัดนี้ รักลูก คิดถึงลูก มาเอากำลังใจ เพิ่นว่า บ่สมราคาคุยนี่หว่า ความคุยอย่างหนึ่ง การปฏิบัติอย่างหนึ่ง บ่เป็นตาเว้ากับเขา บ่เป็นตาเว้าก็ให้เขาได้เว้า จะแม่นบ่ฉลาดคัก <laughs> แม่นบ่ หรือหมู่เจ้าว่าจั่งใด ข้อยสิมาซื้อหยังเกาะ ข้อยสิมาซื้อคอนดอกไปให้ลูกข้อยเด้ ซื้อคอนดอกแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ไปเฮ็ดคอนดอก แล้วก็สิอาบน้ำแต่งโตสวยๆ เขียนคิ้วออกไปกินเหล้าตั๊ว บ่ได้ว่ากำลังใจจากลูกเด้ มีแต่บักกอกหีดหัวมันเท่านี้ลูกนี่ก็ได้ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ทุกคนมันก็ฮักลูกเบิดหั้นล่ะหวา ทุกคนก็ฮักลูกเบิดหั้นล่ะ แต่ว่าลางเทื่อก็อย่าคักละแน่หลายว่าซั่นหวา คือจั่งอัน ส่งคักส่งแน่นี่นะ แต่ละเทื่อนี่ ทุกเทื่อคือจั่ง โอ้ ความเว้านั่น ว่าแม่นที่สุด ความเว้าคือจั่งที่สุดนี่ แต่บาดการกระทำมันบ่แม่น เว้าหยังก็ให้เขานำส้นได้โพดคักเว้ย เนาะ เอ้า ของคือบ่มี ข้อยมาเลาะเบิ่งทั่วไปเลยนี่พี่น้องจ๋า โอ๊ย ฝรั่งก็สิว่าข้อยเป็นบ้า ข้อยสิลงก่อนเด้อ เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดประมาณจักโมงวะ อีกจัก 2 ชั่วโมงละกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อเวลาอาบน้ำแต่งโตเขียนคิ้วทาปากแหน่ ลูกสิกินคอนดอก พ่อใหญ่อ้วนลาวสิกินหยัง ลาวว่าลาวบ่กิน ซื้อปลาแซลมอนให้ลาวดีกว่า โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ